นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต สิเราบ่อยากให้ทายหูปกับคนแนวนี้แหละ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้ นะโมจบจำทวน ฟังกระบวนเทศต่อขอเลียนเชิญทุกท่านในใจตั้งก็ต่อฟัง โจนั้นตัวโยมจงต่างคอยเงียงจันดับเสียง อยู่ในสติต้องเหตุผลหาคน มาโตตายแล้วหวังพรมาโหโกแม่น้ำใหญ่เกินสู่ทางสักขาไหล สัวสวรรค์สันเก่าความเศร้าแม่นบ่มี ว่าโลกาเถื่อนี้ฉันได้ลวงมายาม น้อแม่ใหญ่ตอนนี้บ่ต้องถามว่ามายังโคสุคนกับของหัวแถวเฮานี้บ่มาดูบ่มาหาว สองสามข้าวนั้นยังเก่งเถอกันเองโลดเดออย่าจงเกิและเขิน คอยนี่ละไม่ใหญ่ ที่เพิ่นเอินว่าหลวงพี่โอหลวงพ่อพิมพา เป็นมหาแต่เป็นเน้นเทศก็เป็นแต่ยังน้อย คนก็เลยเอิ้นคอยมหาพิมพ์เสียงสาเลอมหาพิมพา ไผก็เอิ้นจังสีน้ำนี่ตั้งแต่ได้ ถึงพระเจ้าแผ่นดินสิทรงตั้งแต่งไว้เป็นชั้นเอกพระครูหลวง มีพระราชทินนามว่าพระครูสุตสารพิมลแต่บ่มีคนเอิน หากบังเอิญได้ยินเว้าแต่พิมพาน้ำเก่าย้อนติดหูผู้เฒ่ามาแท้ตั้งแต่ได้ ที่คือคำที่กล่าวไว้เฮาเอิ้นหมูดาลาหนังนั่นล่ะคุณโยมคนดังดัง จังสมบัติมีธนีสรพงษ์ชาติเกิดแต่นั้นชราแล้วบ่เปลี่ยนไปเลยแล้วบักสมบัติเขาก็ว่าบักสรพงษ์เขาก็เอิ้นฟังแล้วคิดอยากหัว สำหรับฉันแม้นสิเอิ้นมัวมัวกะหากบ่ถือสา ธรรมดา ธรรมดา แล้วแต่ไผถนัดเอิ้นขอเชิญตามใจเจ้าเอาจังใดกะบ่ว่าเด้อแม่ใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ยสิมหาพิมพาเหลือพระครูแล้วแต่เจ้าถนัดเว้าบ่ว่าหยัง เมื่อนี้มาอีกข้างคือสิแม่นพิมพาสามจังหวานั่นละไม่ใหญ่ เชิญติดตามฟังธรรมเทศนาเสียงร้อง พิมพาสองเสาไว้ มัดชิมไว้ พ้นผ่านไปแล้วบัดนี้ไว้ชลาการพิมพาสามเสือไว้บ่ยอมให้พักเศร้า ตราบใดมีพวกเจ้านิมนต์อยู่บ่ผิดหวัง ยังกะดันจนถึงให้หอดพิมพ์ผ้าเก่า แม้นว่ากายสิแก่เท่าแต่ใจเอาบ่หยุดย่อนแขวสิร้อนโรคสิห่มลุ่มต้องกะบ่ถอย เดี๋ยวนี้นั้นอันเบาหวานก็ยังเขินอยู่บ่หน่อยสองร้อยกว่าก็ตามมัน โรคความดันไขมันสูงคอเลสเตอรอลหลวงก็ตามมันทอนสิชนมันมาเทศซอยน้อแม่ใหญ่ ให้เสียงหวานน้อจังอ้อย ให้สมแม่ ง ดังกะใจนานดอกนา ศรัทธา บัดนี้ เว้ากับโยมเพียงน้อย ต่อยคำก่อนวางนี่ก่อนไม่ใหญ่เอ้ยบัดนี้ซอซอกซ้อนดอกเป็นแลตอนนิทาน หันเข้ามาก้าวตานย้ายผู้บอดทั้งสองตาก่อนเด้อเป็นมารดานายมานพบอกลูกชายให้หมายเพิง ยามเมื่อถึงความเศร้าปันไฟเผาอย่างโจดเจียเสือว่าตาเคยเดียกลับมาบอดจอดจอยลดใจน้อยอ่อนหรือไทย เพิ่นว่าทุกอย่างให้อาการครบสามสิบสอง ตามีมองหูมีฟังอีกปากดังก็มีไว้ เสียงใดๆที่บกพร่องก็พอทนไปตามวางเดี๋ยวนี้มองบ่เห็นทางมีแต่มืดแปดด้านแสนเศร้าบ่สวงเงา มานุบเอ๋ยขาของแม่ก็แม่นเจ้าตาของแม่ก็แม่นเจ้าอีกร่างแม่หมดชิงกาย ลูกชายเพียงคนเดียวอย่าเที่ยวเกเรดื้อ แม่มีมือกะจริงหน้าแม่มีขากะจริงโยแต่แนวผ้าเบิ่งดูคือสองตานี่บอดสิ้นแม่นมีได้ซ้ำบ่มี ยามเสลุกออกจากที่อาศัยเพิงเอามือคลำต่ำเสาเฮือนพองเตะของเหยียบกระทนชนแก้ว แนวตาบอดีนี่อย่าสู้เสียหายให้แม่ อันกายานับมือแก่เคียงบ่แข็งแห้งบ่เต่าบันจินเข่าได้คอยคลำถ้วยได้ปอนถ้วยได้แจวให้จับมือแม่จำอย่าทำเครียดใจสนบนเจ้าเพี้ยนมันดาสิซอยสูง บ่มองไม่ เหลือใจเด้แล้วก็ให้จงสารตัวบ่คือมัวมีตาดูก็บ่ได้มองแล้วก็ทอมอง มีตาให้แล้วก็ห้องพ่อได้เป็นความอกพ่อระบายความทุกข์แต่ละข้าวบัดยำโกม เกียดเห็นเอง นะโอ้ย คิดเห็นข้าวแต่หลังพน คิดเห็นข้าวแต่หลังพูนยำตาดีบ่ยากใหญ่ สิไปใส่มาใส่ก็คือบ่เดือดร้อนเพิ่นพาหาวก็เสินใจ ตอนนี้ทำบ่ได้บ้านพ้นมวนต่อเป็นทุกข์บ้านพ้นโศกต่อรถเงา เงาอุลาคือบา นี่แหละนาโบราณแจ้ง แห่งแท่งดูแห่งหูสอดว่าเหือลมบัดจอดตาบอดบัดแก่เท่าโพดจริงแท้อีหลี จังว่าโสเมเน ขัว ว่าโย ล้อวันตายนะโอ้ โอ้ นายหลายเด นายหลายเด นายชีวิตแห่งคิดไปแห่งใจน้อยไผผู้เป็นคือคอยในโลกาโลกลมแห่งคิดไปน้อแห่งกลมสมเอาอังอยู่ใน เอวังจบภาคไว้บันความโศกย้ายชลาก่อนเน จอลนเอผู้มันดาบนระกำสิเศร้านิ่งจังว่าขิงเอ้ยนอเจ้าผู้ขิงใบแห้งฝนตกมายังออกนอหากินตาเอ้ยนอ น้ำตามโยจม บ่มีเมื่อ ในห้องแห่นหันดอกนาตาทา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นอ